ได้ป่ะท่านผู้ชมลูกปลา เข้าปัดเบ็ดป่ะ โอ้ได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชม ยัดกระเป๋ายัดกระเป๋า เอ๊ะ ปลาเข็งทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม นี่ เอ้ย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 นู่นนู่นนู่น นั่นมีตัวอยู่ยังวะเห็นบ่หมายมันดีท่านผู้ชม โอ้โอ้ท่านผู้ชม หลังนี้หลังนี้เห็นปะนั่นนั่นนั่นโอ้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  โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมตัวใหญ่ปะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดียามแรงๆ ที่หน้าเลิกงานมาแล้วเนาะสิมาหาปลาเหยื่อ เอาแหมานำท่านผู้ชมนี่ สิมาบ้านเอาลูกปลา ไปปักเบ็ดครับท่านผู้ชม ที่หน้าไปพ่อหมายไว้เนาะ นี่ สิมีคลองหน่อยอยู่หมองนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเขา ไปว่านกัน สิได้ปลาเงี้ยปะ ท่านผู้ชม เห็นปะ นี่ คลองนี่ ปลาโดดดึบดึบดึบเดี๋ยวพี่หน้าสิว่านแห เนาะ ว่านนี่ครับ คลองส่งน้ำเลยแต่ว่าปลาใหญ่นี่เขาเจ้าเอาไปกินเบิดแล้วหรอครับ พี่น่าเสียวแค่ลูกปลาไปปักเบ็ดเนาะ โอ้ ปลายังขึ้นท่านผู้ชม เห็นปะ ท่านผู้ชม แห บ่มีคนไทยให้ท่านผู้ชม นี่ มาเดี๋ยวพี่น้าสิว่านตรงนี้นะ ได้ป่ะท่านผู้ชมลูกปลาเข้าปัดเบ็ดป่ะ โอ้ ท่านผู้ชม ปลาไงน้ำ โอ้โอ้ตะคอออกไปแล้ว ปลาหมอ โอ้ได้แล้วเฮียท่านผู้ชม ยับกระเป๋ายับกระเป๋า เอ๊ะ ปลาเข็งทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ย หล่นละ สุดยอดสุดยอดโอ้พอดีเลย นี่ตัวใหญ่ๆไปยัง ดี ไม่ได้ไปแล้วอ่ะ ถ้าหัวสวมแล้วปลดยากวะ เอา นี่เนาะ เดี๋ยวไปปักเบ็ดกัน ได้พอได้ปักอยู่เนี่ย ติดตามท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวพี่น้าสิพาไปปักเดี๋ยวมันสิมืดยุงมันหลาย ครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเข้าไปปักเบ็ดกัน อืม ลูกปลาพี่หน้าเนาะ พี่หน้าเอาเบ็ดมาประมาณ ยี่สิบกว่าหลัง เดี๋ยวสิไป ทั้งผลท่านผู้ชม ลงไปพูดเนาะ ไปเดี๋ยวติดตามกันท่านผู้ชม บ่ฮู้สิมานหรือบ่มานเนาะสิได้โตหรือบ่ได้โตท่านผู้ชม บางมือกับมานบางมือกับบ่มานเนาะท่านผู้ชม ลองเบิ่งลองเบิ่ง ท่านผู้ชม ก็ดี เอา ฝนคือลงเม็ดท่านผู้ชมแม่นบ่บัดนี้ นี่แหละครับหลังนึง นั่นท่านผู้ชม ดินได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่น่าจะมองหนีตรงไหน เอามือนี้จังหลังนะผู้ชม มันมัน ครับท่านผู้ชมฝนลงเม็ดเนาะมันลิ่น พี่นาสิฟ้าปัก ปักลงไปพุ่นละ พูนออกไปพุ่น เนาะ พี่นาทายให้เบิ่งแค่นี้กันเด้อ นู่น ตะเวนตกแล้วครับ กำลังสวยงาม บรรยากาศ ป่าเหงื่อพี่นา พี่นาถ่ายเบิ่งสามหลังเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมายาม คันฝนตกกับประมาณครับท่านผู้ชมคันฝนบ่ตกพี่นาสิมายามอยู่โอเค ฝนลงเม็ดครับเดี๋ยวฟาดปาก ติดตามต่อเด้อ สวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เช้านี้ประมาณเจ็ดโมงนะ โอ้ยปากแห้งเบิด พี่หน้ามา เบิ่ง เบ็ด ปากเบ็ดไว้เมื่อคืนบ่ได้มายามครับท่านผู้ชม ท้องทุ่ง นกกระย่างเต็มเลยสวยงามท่านผู้ชมบรรยากาศเช้าๆอากาศเย็นสบายจังเลยสดสดชื่นสุดยอดครับสุดยอดมากท่านผู้ชม เนี่ย ปากไว้พูดเนาะ ปากเป็ดไว้พูด ไปท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าสิได้โตหรือเปล่าสิพ่อได้แกงออมหรือเปล่าท่านผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันท่านผู้ชม เขากำลังเขียวดีจังท่านผู้ชม นกบินเต็มเลย จากสิพ่อได้ได้แกงอ้อมหรือว่าได้แกงอ้อมเนาะเพราะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ละมื้อนี้วันที่สามสิบละท่านผู้ชม หายาก บรรยากาศเศร้าๆบ่ได้ปลาก็ถือว่าได้มาเบิ่งบรรยากาศกับพี่หน้าเด้อท่านผู้ชม <laughs> หลังนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ท่านผู้ชมเห็นปะ ปลาเนื้อยังอยู่เลยนะ เงียบกริบเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นบ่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 หลังนี้ หลังนี้หลังนี้นู่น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  อู้อู้ติดแล้วติดแล้ว ท่านผู้ชม นู่น นาบนาบเนิบเนิบ เนิบเนิบเนิบเบิ้งมาลุ้นกันตัวใหญ่บ่ พุ่นพุ่น เอาแล้ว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  บ่แห้วแล้วบ่แห้วแล้วท่านผู้ชม ได้ลาบแล้วได้ลาบแล้วบ่ได้ต้มได้อ้อม มาเบิ่งมาเบิ่งกัน มาแล้วท่านผู้ชม หนึ่งแต้ม นี่ พอได้ออมแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย ได้ออมแล้วหนึ่งแต้ม มาแล้วมาแล้ว บ่แห้วแล้วครับ ก็ได้แกงออม สร้างหมานพี่นะ หนึ่งแต้ม เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชม หลังนี้ก็ติด เห็นปะ มาข้อน้อยมาข้อน้อย เอาแล้วเอาแล้วมาแต้มที่สองแล้วท่านผู้ชม ห่างๆอย่างน้อยเดี๋ยวสิตกน้ำอีกโทรศัพท์พี่หน้า นั่นนั่นเห็นปะ ท่านผู้ชม นี่ เอ้ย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 นู่นนู่นนู่น นั่นมีตัวอยู่ยังว่าเห็นบ่หมายมันดีท่านผู้ชมผมมาแล้ว แต้มที่สองมาแล้วแต้มที่สองมาแล้ว พอได้แกงอ้อมพอได้แกงอ้อม นั่น นู่นนู่น ขึ้นไปเลยมายามท่านผู้ชมโอ้ยเกือบหลุด นี่ พอได้อ้อมพอได้อ้อม แต้มที่สอง แต้มสองมาแล้วครับท่านผู้ชม ได้ออมแน่นอน มีโต สองแต้ม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกครับท่านผู้ชม หลังนี้บดติดเลย ป่าเหยื่อยังอยู่ หืมหืม โอ้ยหลังนั้นก็ติดท่านผู้ชม นี่ ปลาข้อน้อย นู่นอู้ ดินแห้งแท้พุ่นพุ่น ปลาข้อน้อยดินแห้งโอ้ตะปูอู้อู้อู้ ติดอีกแล้วติดอีกแล้วนั่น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 ท่านผู้ชม แน่นอนแน่นอนแน่นอนโอ้ นึกว่าบ่ติด นี่น่า ดินดีคักแท้ อืมแห้งดีครับท่านผู้ชม โอ้ มาแล้วแต้มที่สามพอได้ออมพอได้ออม นี่ครับ แต้มที่สาม ตัวน้อยเก็บเล็กผสมน้อยท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชม เบื้องหลังพุ่น กุดจูดอยู่ในห้องน้ำ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งมาลุ้นมาลุ้น อู้ท่านผู้ชม อยู่บ่เนาะ อยู่เด้ออยู่เด้อพุ่นน่ะ เห็นบ่ นี่ท่านผู้ชม อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อพออยู่เด้ออยู่เด้อ โอ้ยนายหมองลมแห้งนี่แหละท่านผู้ชม ยานโทรศัพท์ตกน้ำอีก ไปท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกัน โอ้อยู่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 ท่านผู้ชม นี่นึกว่าตัวใหญ่ ใส่อ้อม ท่านผู้ชม นี่ ตัวเป็นไง ใส่อ้อม แต้มที่สี่แล้วท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ ท่านผู้ชม คือหมูคักแก นี่ อยู่ปะ โอ้อยู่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 ท่านผู้ชมอยู่อยู่ นู่นนู่นดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ท่านผู้ชมอยู่อยู่อยู่ นี่ โอ้อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ท่านผู้ชม เร็วเร็วเร็ว ท่านผู้ชม แต้มที่ห้า นี่ โอ้ กินเลิกตัวนี้ ท่านผู้ชม มาลุ้นต่อน้ำกันจะได้อีกปะ ไม้ห้องเหมือง เนาะ นี่ เพื่อบรรยากาศจ้ำเช้าๆ ทุ่งปอกแปกบายพี่หน้าไปน้ำท่านผู้ชม อู้นเนาะ เช้าอากาศเย็นดีจัง หลังเนี่ย ลมพัด ก็ติดท่านผู้ชม โอ้โอ้ท่านผู้ชม หลังนี้หลังนี้เห็นปะนั่นนั่นนั่นโอ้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  โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมตัวใหญ่ปะ ใหญ่ปะเอา หมูกุจูจุน ดิ้นตามตาม ไปเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันท่านผู้ชม อ่า โอ้ นี่ ท่านผู้ชม มาอีกแต้มโอ้โหกินเลิกเลยท่านผู้ชม แต้ม แต้มที่เจ็ดท่านผู้ชม พอได้ออมละพอได้ ฮะ มาละแต้มที่เจ็ดท่านผู้ชมนี่ ใส่กำลังออม หลังคุณกันเงียบ เดี๋ยวมีห้องเหมืองพุ่นอีกสี่หลังท่านผู้ชมสี่หลังสุดท้ายเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันต่อเนาะ ท่านผู้ชม หลังนี้เงียบกิ๊บ เอ้า ท่านผู้ชม เกิดยังขึ้น คันเบ็ดคืองอกอยู่มาข้างเทิง ฮะ ท่านผู้ชม เห็นคันเบ็ดปะ นี่ งอมาอยู่ทั้งพี่ทั้งโคกพี่เห็นปะ นี่ นี่ เออ สงสัยที่ติดนกละมั้งท่านผู้ชม พูดนะนกหลายๆนะ ติดนกแหละ สองหลังสุดท้ายหลังนี้กระบดกินท่านผู้ชมป่าเหยื่อยังอยู่ อู้หลังหนึ่ง เบิดแล้ว ครับท่านผู้ชม มาสรุปผลงานกันเนาะมื้อนี้ ได้ทั้งหมดจักตัว เช้านี้เนาะ หกตัว พ่อได้แกงออมท่านผู้ชมหาปลาหนานี่มันก็แบบนี้แหละ มันบ่ค่อยมีโตท่านผู้ชม ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะหกโตพ่อได้แกงออม ก็ หาอยู่หากินมันก็แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ได้แน่บ่ได้แน่ได้หลายได้หน่อยเนาะบางมื้อก็บ่ได้เลยก็มีท่านผู้ชม นี่ พี่หน้าก็ได้พ่อได้แกงออม ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชม พี่หน้าตลอดมา เอ่อคอมเมนต์มาได้เด้อฝากกดฝากติเตือนแนะนำพี่หน้าได้ท่านผู้ชมเพราะพี่หน้าก็เป็นน้องใหม่เนาะ เพิ่งจะเริ่มเฮ็ด เนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หน้านำ พี่หน้าก็สิมีคลิปดีๆมาฝากเดี๋ยวพี่หน้าสิมีเมนูหยังเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันท่านผู้ชมเนาะแรงนี่แหละ ก็ ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ซ้ำนี้แหละเด้อติดตามคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเดี๋ยวพี่หน้าก็สิพาไปเฮ็ดงานแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอซ้ำนี้แหละ สวัสดีครับ โชคดีสุขทุกคนเห็นร่ำรวยร่ำรวยเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้หวยออกวันที่สามสิบธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนสุขทุกคนครับ ร่ำรวยรวยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย